สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องน้องจ้าจันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจะมาแข่ง Pop It กับป๊ะป๋าในดง Pop It สุดแสนพิเศษ มาเลย
บอกกติกาหน่อยค่ะเราจะเล่นแบบไหนกันดี
กติกาก็คือ ใครของคนสุดท้ายคนนั้นแพ้เหมือนเดิมเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ แล้วเนี่ย ถ้าสมมติใครชนะในแผ่นนั้นก็จะได้รับ Pop It แผ่นนั้นไป
อ๋อแข่งทั้งหมดทุกแผ่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะจากนั้นก็มานับแต้มกันตอนหลัง
โอเค
ถ้าใครได้ Pop It เยอะสุดคนนั้นชนะ
โอเคได้มาเรามาเริ่มกันเลย มาเราเริ่มจากรูปไหนก่อนดีให้น้องเลือกเลย
อันนี้ค่ะ
มา มา โอเค พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เอาเลย
ปึ๊บ
โอ้ย อร่อยกดคนสุดท้ายแพ้เจ้า
เย้หนูได้หนึ่ง
ไว้ฝั่งน้องโอเค แผ่นที่สองค่ะ
มาต่อ
แผ่นที่สองน้องอยากได้รูปหัวใจ
มาเป็นกระป๋าต้องแก้แค้นจะต้องเอาชนะน้องให้ได้
อย่ามาพูดต่อกล้องแบบนี้สิ
เราจะต้องเอาชนะ จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด อืม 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 โอ้ย ชิบ โอ้โหคนสุดท้ายแพ้อีกแล้ว
รูปคนอยากได้จัง
มาป้าก็อยากได้ ขอป๋าชนะมั่ง
เอา
อ่ะ นี่จะไม่ยอมอ่อนคอให้อีกแล้ว อืม สาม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  โอ้โหอีกแล้วเหรอ
น้อง
อืม
น้องไม่อยากได้เลยเนี่ยวงกลม
อย่าน้องไม่อยากได้น้องไม่อยากได้น้องก็ต้องแพ้นะคะ
เออแพ้ไปซะแพ้ซะมั่ง
ใช่ไหม อืม
เอ้า
แต่จริงๆน้องก็อยากชนะเพื่อเอาทั้งหมดมา
อือหือ
อ๋อ
อุ้ย
ลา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 ปะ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 
ไม่เอาขี้โกง
ปะอ๋อโอเคโอเค อ่ารู้เหรอ โอ้ โอ้ยอีกแล้ว
อืมโห
นี่น้องจะเหมาหมดเลยเหรอลูกฮะ
ฮะ
ไม่แบ่งป้าป๋าบ้างเลยเหรอฮะฮะ
อ้าวสองแผ่นสุดท้ายใครจะได้
ไม่งั้นอยากได้แค่หนึ่ง
ป้าป๋าต้องได้สักแต้มหนึ่งเพื่อกู้หน้า กู้หน้าของเพื่อนซีตัวแสบมาให้ได้ อืม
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 ติ๊กตอก
อืม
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 คิดว่าคิด คิดอ่ะ
ฮัลโหล เจออย่างนี้แพ้อีกแล้ว โอ้โห
แผ่นสุดท้ายป๊าป๋าไหน
น้อง
ของป๊าป๋าไม่มีเลยอ่ะ
อันสุดท้ายแกล้งแพ้ป้าป๋าเลยนะ แกล้งแพ้ป้าป๋า
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ป้าป๋าได้หนึ่งอันโอเค โอเคนะ
ไม่ได้
คิดให้ดีติ๊กตอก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 
ติ๊กตอกน้อยสิต้องติ๊กตอกให้ป่า
อืม
อืม เลือดสามแล้วต่อไปก็ต้องให้มันเป็นสีสี่
เรียบร้อยฮึบ สุดท้ายฮัลโหล
ฮะ ฮะใครคือผู้ชนะ
น้องค่ะแต่น้องมีอีกอันนึงอันใหญ่สุด
โอ้
ฮะ
โชว์นะคะ
แพ้เลย
น้องมีอันใหญ่อีกอันนึงโชว์
ไหนอะไรนะไปเอาอะไร
น้องจะแข่ง Pop It อันใหญ่
อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ามา มา
เดินวนรอบเลยเนาะ
อ่ามา โอ้ ก็เรียกกติกาจิ้มเหมือนเมื่อกี้ไปเลยเนาะ
อืม แล้วก็ไอ้สามตัวไอ้หกตัวบนก็คือจิ้มก่อนได้เลย
เอามา
ไม่ไม่ไม่
เอาเล่นไปตามกติกาไปไปไปไงก็ได้เอาเลยมา
อ่า
พอดีตอนเริ่มมันกดยังไงก็ได้ทำไมแก้หมดก่อนแก้หมดเราค่อยไปลุ้นกัน
อืม
ที่สามสามสาม
ฮะ ติ๊งติ๊ง โอ้โห
ผู้ชนะจะได้แต้ม
ไหนลองนับดูซิน้องได้กี่แต้ม ลองนับดูซิได้กี่แต้มอันนั้นอันเล็กไม่เป็นไรลูกอันนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้พออ่ะนับดูซิได้กี่แต้ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด
เจ็ดคะแนนโอ้โห
เจ็ดแต้ม
ว้าวโอเค ไม่เสียแรงเลยที่ สอนมาอย่างดีใช่ไหมลูกศิษย์ของป้าป๋าถูกไหมใช่ไหมคะ
ยี่น้องได้แต้มเป็นลูกเต๋าอันเล็กๆ
เอออ่ะมาโอเคมานั่งเก่งมากเลย ตอนนี้นี่เป็นของเล่นที่ยอดฮิตใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมตอนนี้ทุกที่ทุกคนกำลังเล่นกันอยู่เลยนะอ่ะโอเคเรียบร้อยวันนี้ก็ได้ละเวลาพอสมควรละ ต้องทำไงก่อนคะนี่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเจ้าจันทรานะคะบ๊ายบาย
นี่